สวัสดีค่ะ เก๋ๆโกราวค่ะกับรายการเกษตรนิยมค่ะเป็นรายการที่จะพาทุกคนเนี่ยไปรู้จักไปล้วงลับเกี่ยวกับเกษตรนะคะไม่ว่าจะเป็นพืชสัตว์หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเลยนะคะวันนี้นะคะเก๋ก็จะพาทุกคนเนี่ยไปรู้จักกับฟาร์มวัวนมแห่งหนึ่งนะคะที่อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่นะคะก็คือฟาร์มนี่เลยวินมิลฟาร์มค่ะแน่อยากดูแล้วใช่ไหมคะว่านมที่เราทานทุกๆวันเนี่ยมาจากไหนมีความเป็นมาเป็นยังไงนะคะจุดเริ่มต้นของเขาเนี่ยเป็นยังไงมีขั้นตอนอะไรยังไงมั่งเดี๋ยววันนี้เกดจะพาทุกๆคนไปดูค่ะไปเลย ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเกดก็อยู่ที่โรงเลี้ยงวัวนมนะคะของวินมิลฟาร์มนี่มีแต่สาวๆรุมล้อมค่ะทุกคนแต่เดี๋ยวเกดนะคะจะพาไปรู้จักกับเจ้าของฟาร์มแห่งนี้นะคะไปกันเลย ค่ะและตอนนี้นะคะเกดก็อยู่กับเจ้าของฟาร์มวัวนมแห่งนี้แล้วนะคะพี่กฤษค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
นี่พี่กฤษคะอยากจะสอบถามว่าพี่กฤษเนี่ย เลี้ยงมากี่ปีแล้วคะ
ครบปีที่3แล้วครับผม
ปกติก็มีความรู้เรื่องเกษตรอยู่แล้วอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อไม่มีเลยครับ
โอ้ไม่มีเลย
ใช่ครับ
แล้วเป็นยังไงมายังไงคะถึงมาแบบเป็นวัวนมอย่างนี้ได้
ก็เราชอบเลี้ยงสัตว์เนอะเราก็ศึกษาก่อน ตอนแรกเราก็ศึกษาว่าเราชอบสัตว์อะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วศึกษาไปศึกษามาแล้วแบบรู้สึกว่าวัวนมเนี่ยมันน่ารัก แล้วก็เลยเริ่มศึกษามาเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราลองลงทุน ทำดูเนี่ย มันก็จะ เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลย ศึกษาแล้วลงมือทำทันที
โอ้ค่ะยากไหมคะ
ครับ ยากมากครับ
วัวที่พร้อมจะให้เรารีดนมเนี่ย
ครับ
ต้องอายุประมาณเท่าไหร่คะ
2 ปีกว่าขึ้นไปครับอืมครับ
2ปีกว่าขึ้นไปแล้วระยะเวลาต่อตัวค่ะในการรีดนมของเขาเนี่ยระยะเวลาประมาณเท่าไหร่คะ
ก็ตัวหนึ่งเนี่ยก็รีดได้อยู่ระยะเวลาเป็น7-8 เดือนนะครับ
ค่ะ
ต่อเมื่อเขาเริ่มตั้งท้องสองขึ้นมา เราก็ค่อยๆดูแลเขาถ้าเขารู้ว่าเขาเริ่ม ท้องสองแล้วเนี่ยเราก็จะลดการรีดนมลงเรื่อยๆแล้วก็บำรุงด้วยอาหารต่อไปครับ
ค่ะเอ๊ะอาหารของวัวที่เก๋เห็นเนี่ยก็คือเป็น
สั่งข้าวโพด
สั่งข้าวโพดหลักๆใช่ไหมคะแล้วก็หญ้า
ครับผมใช่ครับ แล้วก็หญ้านะครับแล้วก็ มีทั้งอาหารข้นอาหารหยาบนะครับที่นี่เราก็จะเน้น ข้าวโพดโรงงานหรือซังข้าวโพด
ค่ะ
หญ้าเนเปียเราก็ปลูกเอง
อ๋อ
นะครับแล้วก็ ฟางแล้วก็อาหารข้นนะครับ
ค่ะอย่างหญ้าเนเปียที่ปลูกเองเนี่ยก็คือรับรองได้เลยว่าไม่มีสารเคมีไม่มีอะไร
ไม่มีครับใช่ครับ
อุ้ยมีลูกวัวด้วยอันนี้ก็คือลูกจากที่เกิด
ครับ ลูกของจากฟาร์มเราทั้งหมดครับ
อ๋อค่ะ อุ้ยน่ารักเนาะไอ้ตัวนี้ประมาณกี่
ตัวนี้ประมาณ4 เดือนกว่าครับ
อ๋อเป็นตัวเมียทั้งหมดใช่ไหมคะอืมค่ะแล้วการผสมพันธุ์วัวค่ะที่นี่คือเป็นผสมเทียมใช่ไหมคะ
เป็นตัวเมียหมดครับ ครับ ผสมเทียมครับ
อืม
100%
ค่ะอันนี้คือวัวสาว
ทุก สางัวสาวครับทุกตัวมีชื่อหมด
ทั้งหมด อืม
ครับอย่างตัวนี้ชื่อแฟนต้านี่ชื่อธันวา
ค่ะ แฟนตา
นะครับนี่เดซี่ตัวนี้ก็คือ
ค่ะ
แม่วัวสาวท้องตอนนี้ท้องแรกแล้วครับเนี่ยท้อง
แล้วอ๋อ ค่ะ
นี่ท้องนี่เชลซีก็ท้องแล้ว
อ๋ออ่ะตอนนี้กำลังท้องอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับนี่ท้องอยู่ประมาณ6 เดือนอันนี้อยู่ประมาณ8 เดือน ครับ
อืมค่ะกี่เดือนคะกว่าเขาจะคลอดออกมา
9 เดือนครับ
9 เดือนโอ้ยเหมือนคนเลยเนาะ
เหมือนคนเลยครับ
อืมค่ะแล้วน้ำนมเขาอยู่ได้ประมาณ7 ถึง 8 เดือนใช่ไหมคะกว่าจะหมด
ใช่ครับ ใช่ก็คือ
อืม
น้ำนมจะผลิตได้เรื่อยๆต่อเมื่อเขาเริ่มตั้งท้องสองเมื่อไหร่ก็จะน้ำนมก็จะลดลง
ค่ะ อืมแล้วเวลาแบบที่เรารีดน้ำนมเขาอย่างเงี้ยค่ะเรามีอาหารเสริมอะไรอย่างอื่นไหมคะนอกจากแบบสั่งข้าวโพดกับหญ้าที่ให้เขาทาน
ครับ ก็ส่วนมากก็จะเป็นอาหารข้นครับ
อาหาร
อาหารข้นใช่ครับ
อาหารข้น อาหารข้น
ครับ
อันนี้คืออาหารข้นนี้เราทำเองหรือ
ก็เป็นอาหารที่เขามีจำหน่ายอยู่แล้วครับ
อ่าค่ะแต่เรามาปรับสูตรเองในการใช้
มาปรับสูตรด้วยครับแล้วก็มี TMR ด้วย
อืม
อืม
มีแบบมีทริคอะไรที่แบบอยากพอจะบอกได้ไหมคะว่าแบบอาหารข้นที่แบบเราผสมมาให้นมอย่างเงี้ยค่ะเป็นทริคสักนิดนิดบอกในรายการหน่อยไหมคะ
ก็คือจริงๆคือ เราให้ตามความเหมาะสมของน้ำหนักวัวของตัววัวแล้วครับคือเราไม่ได้แบบว่าจะต้อง
อืมค่ะ
fix ว่าตัวนี้ให้เท่าไหร่เท่าไหร่เราดูตามความเหมาะสมเป็นหลักนะครับแล้วก็ เราก็ใส่ใจเรื่องคุณภาพของอาหารคือ ข้าวโพดโรงงานอาหารข้นอะไรเนี่ยทุกอย่างจะต้องอย่างข้าวโพดเนี่ยต้องสด
ค่ะ
สดใหม่ครับอาหารข้นก็ต้องมีคุณภาพอะครับ
ค่ะอย่างวัวตัวหนึ่งนี้เขากินเยอะไหมคะต่อวัน
30 กิโลครับ
30 กิโลเพราะแบบนี้หญ้าแห้งก็กินได้
ครับ อันนี้คือฟางครับผม
ฟางอ๋อแบบนี้คือฟางเหรอคะ
ใช่ ใช่
ฟางข้าว
ฟางข้าว
อ๋อพี่กิตคะวัวนมเนี่ยมีกี่สายพันธุ์คะ
ครับ วัวนมที่หลักๆในประเทศไทยเนี่ยมีอยู่ถึง4-5สายพันธุ์แต่ของเราเนี่ยเลี้ยงหลักเลย100%คือ
อืม ค่ะ
โฮสไตน์ฟรีเชียน
อ๋อที่นี่เป็นโฮลสไตน์ฟรีเชียนหมด
หรือว่าขาวดำที่คนไทยเรียกกันครับผม
ค่ะ อ๋อพันธุ์นี้มีความพิเศษยังไงคะ
คือให้น้ำนมเยอะ
อืม
คือให้น้ำนมเยอะแล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็เป็นสายพันธุ์ที่เลี้ยงกันมานานแล้ว ก็คือไปฟาร์มทั่วไปก็จะเห็นสายพันธุ์นี้เป็นหลัก
อ๋อค่ะ อืมค่ะตั้งแต่แรกเริ่มเนี่ยพี่กิตก็ซื้อแบบเป็นลูกวัวมา
อ๋อซื้
เลยใช่ไหมคะ
อเป็น แม่วัวสาวครับ
อ๋อเป็นแม่วัวสาวมา
สี่ตัวแรก
ค่ะตัวไหนคะพาไปดูหน่อยได้ไหม
ครับแล้วก็ ตัวนี้ครับ
ตัวนี้
ใช่
ชื่อน้องอะไรคะ
ตัวนี้ชื่อชวนชม
ชวนช
น้องชวนชมครับ
ม มีอยู่4ตัวอ๋อเริ่มแรกที่พี่กิตเลี้ยงนี่คือ4ตัว
สี่ตัวแรกครับ
ค่ะ4ตัวในเวลากี่ปีคะ
สี่ตัวในเวลา3ปีตอนนี้มี60ตัวครับ
ว้าวตอนนี้แบบเลี้ยงมาประมาณกี่ปีแล้วคะ
ครับ 3ปีเต็มครับ
โอ้จากปีแรกนะคะแค่4ตัว
ครับ
ตอนนี้3ปี60ตัวแล้วค่ะทุกคนโอ้ แล้วปีหนึ่งอะค่ะได้รายได้ต่อปีประมาณเท่าไหร่คะ
พออยู่ได้แต่คือด้วยตอนนี้ต้นทุนทุกอย่างมันสูงขึ้น
ค่ะ อืม
ทั้งค่าน้ำมัน ค่าอาหารข้นหรือค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยมันบวกลบแล้วก็ พออยู่ได้ถ้าเราแบบไม่ได้ไป นอกลู่นอกทางอะไรอย่างเงี้ยก็พออยู่ได้อยู่ครับ
แต่หลักๆก็คือพี่กิตเลี้ยงวัวเป็นหลัก
100%ครับ
100%เลยโอ้โห60ปี
ครับ
แบบมีความใฝ่ฝันไหมคะมีเป้าหมายไหมคะว่าเราอยากได้วัวประมาณกี่ตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะในเวลากี่ปีอะไรอย่างเงี้ย
คือตั้งแต่ครั้งแรกครับก็คือฝันไว้ว่าอยาก มีความรู้สึกว่ามีวัว100ตัวเป็นยังไง คือตอนนี้ฝันก็คืออยากมีวัว100ตัวครับก็ขออีกสัก2ปีคิดว่าน่าจะทำได้
โอ้ขนาด3ปีอะค่ะทุกคน3ปีนี่คือ60ตัวแล้ว อีก 2ปีเก็บว่าน่าจะเกินร้อยนะคะพี่กิต
ครับ ครับ
<laughs> สุดยอดมีสาวๆเยอะขนาดนี้อะค่ะแล้วพี่กิตมีวิธีการดูแลวัวยังไงบ้างอะคะ
คือ ทุกอย่างต้องใส่ใจครับวัวต้องใส่ใจยิ่งวัวนมต้องใส่ใจเป็นหลัก
ใส่ใจ
เพราะว่าวัวนมเป็นสัตว์ที่เปราะบาง
อืม ค่ะ
เขาจะมีโรคตามฤดูกาลมีโรคที่เราไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้อย่างเช่นเรื่องการเจ็บเท้าด้วยเรื่องของ วัวเนี่ยวัวของเราเนี่ยเป็นวัวยืนโลงเรื่องการเจ็บเท้าเนี่ยจะ
ค่ะ
เป็นจุดประสงค์หลักที่จะเกิดขึ้นบ่อยครับแล้วก็ ต้องอดทนกับเขาเพราะว่า
ค่ะ
เขาเป็นสัตว์ที่ ต้องการความใกล้ชิด
อืม
ดูแลเป็นพิเศษ 24 ชั่วโมงครับ
อุ๊ยเหมือนแฟนเลยนะคะเนี่ย <laughs> โอ้ยยิ่งกว่าแฟนเลยเหรอคะ
ใช่ยิ่งกว่าครับยิ่งกว่า ใช่ครับ
แล้วเมื่อกี้ที่พี่กิตบอกว่าเป็นวัวยืนโรงนี่การเลี้ยงวัวนี่มีอย่างอื่นอีกเหรอคะ
มี2อย่างนะครับในประเทศไทยที่เห็นอยู่
อืม ค่ะ
ก็คือมีแบบยืนโรงก็คือแบบนี้
ค่ะ
อย่างที่2ก็คือ วัวปล่อย นะครับก็คือปล่อยอิสระแล้วก็เรียกเข้ามารีดนมเข้ามาในโรงเรือนรีดนมอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ของเราด้วยพื้นที่ของเรามันเล็กก็เลย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เลือกที่จะเลี้ยงแบบยืนโรงเป็นหลัก
อุ้ยพี่กิตคะเหมือนเกดจะเห็นเขาทำอะไรอะคะเหมือนจะรีดนมใช่ไหม
ครับ อ๋อ รีดนมแล้วครับแล้วก็เนี่ยได้ยินเสียงเครื่องรีด
อ๋อ อุ้ยจริงเหรอคะ
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวพาเกดไปดูหน่อยได้ไหมคะการรีด
ได้ครับยินดีครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนการรีดนมกันนะครับผม เริ่มจากเราจะต้องเอาผ้าเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันหมาด แล้วก็ เช็ดเต้านมเขากระตุ้นเต้านมเขาให้เขารับรู้ว่าเราจะเริ่มรีดนมแล้ว
ค่ะอุ้ยนิ่มจังเลย
ครับ ก็เช็ดทั้ง4เต้าเลย
อ๋อสี่เต้า
ครับ ขั้นตอนที่2นะครับก็ใช้ผ้าหมาดๆเนี่ยครับ ผ้าแห้งหมาดๆเช็ดอีกรอบนึง ดูแล้วว่าสะอาดเรียบร้อย
อืมอ๋อ
ครับผม ครับแล้วก็ขั้นที่3ก็คือการ เช็คนม
ค่ะ
เช็คนมก็คืออันเนี้ยเหมือนเต้านมทั้ง4เต้านะครับเต้า1เต้า2เต้า3เต้า4แล้วนี่คือหางนะครับแล้วก็เราจะเป็นการเช็คนมก่อนนะครับเดี๋ยวลองสาธิตให้ดูหน่อย
ค่ะ
นี่ครับ นี่ก็คือ เช็คเต้าที่ 1 2
อ๋อ
ที่ของ
ครับ
ค่ะ
เชิญเลยครับ
ลองอย่างเงี้ยเหรอคะอุ๊ย
ครับโอเค
อ๋ อ
โอเคครับแล้วก็ต่อไปก็คือการเช็คนมครับจับอย่างนี้นิดนึงจับนะครับผมก็อันนี้เป็นน้ำยา
ค่ะ
เช็คนมว่านมเนี้ย
ค่ะ
ดีไหมก็คือหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็แกว่งอย่างนี้ครับ โทษนะครับ
<chuckles> อ่า
เราจะดูว่า นมโอเคไหมก็คือถ้านมเขาไม่หนืดเนี่ยก็แสดงว่านมเขาโอเค
ค่ะ อืม
ลองแกว่งดูครับ
อันนี้คือโอเคใช่ไหมคะ
โอเคครับลองแกว่งแกว่งอย่างนี้
อะไร
<chuckles> นะคะอ๋อเร็วเร็วเลยใช่ไหมคะอ๋อ
อันนี้ก็คือว่านมเนี้ยผ่านละ
อ๋อ
โอเคครับต่อไปก็คือเป็นการ
ค่ะ
สวมเครื่องรีด
ส่งเครื่องรีด
ก็ช่วย
อ๋อจะมีการรีดนมเนี่ยจะมีอยู่สองแบบใช่ไหมคะ
ครับ มีแบบเดียวครับคือแต่เนี้ยเราคือการเช็ค
รีด อ๋อ
1ทำความสะอาด2คือเช็คว่านมเนี่ยออกมา มีความหนืดหรือเปล่ามือเช็คคุณภาพก่อน
อ๋อค่ะ
แล้ว 3เนี่ยคือขั้นตอนการรีด
อ๋อเดี๋ยวนี้เขาจะมีเป็นแบบเครื่องรีดอย่างนี้ทั้งหมดแล้ว
นะครับ ใช่ครับผม
อ่าค่ะเกดเข้าใจว่าปกติเขาจะแบบ
อ๋อไม่ใช่ครับอันนี้ก็
อันนั้นเป็นแบบเมื่อก่อน
<chuckles> อ๋อเมื่อก่อนจะเป็นอย่างนี้เครื่องรีดอ๋อค่ะ
อันนี้มา ใช่ ครับ
เวลาเราจับเครื่องรีดนะคะเราจะจับตรงนี้เราให้หงายมันขึ้นมาแล้วก็เอามือสอดใต้อย่างนี้แล้วเวลาจะสวมเราดันลมขึ้นแล้วก็
ค่ะ อ๋
ครับ
สวมอย่างเงี้ยค่ะ
อ
ก็ลองดูครับลองดูก็หนักหน่อยครับก็สวมเป็นสี่เต้าตามนี้เลยนะเต้าซ้ายเต้าหลังซ้าย
ลอง หนักหน่อยนะคะ
อย่าเตะนะ
เต้าที่หนึ่งเต้าที่สองครับ
อันนั้นปล่อยได้เลยค่ะ
ปล่อยเลย
แล้วก็สวมเต้าที่สาม
เต้าที่สามครับแล้วก็เต้าที่สี่
อ๋อ
ให้ลมมันดูดเข้าไป
ช่วงเล็บ
อย่าง โอเคแล้วก็ค่อยๆปล่อย นะครับ
อ๋ออ๋อก็จะอยู่ของเขาอย่างนี้เลย
ก็ เนี่ยก็จะเห็นนมวิ่งลงเครื่อง
โอ้อ๋อพี่กฤตคะ
ครับ
วันหนึ่งเนี่ย วัวเนี่ยเขารีดนมเนี่ยค่ะระยะเวลาในการเอาเครื่องใส่แบบรีดนมอย่างเงี้ยค่ะนานไหมคะ
ครับ อ๋อ ประมาณ5 นาทีครับ
5 นาทีเอง
ใช่ครับผม
อ๋อค่ะแล้ววันหนึ่งเนี่ยค่ะวัวตัวหนึ่งนี่รีดได้ประมาณเท่าไหร่
ของที่ฟาร์มเนี่ยอยู่ประมาณ14 ลิตรครับ
14 ลิตร
ใช่ครับ
อืมค่ะ
ก็ ยังไม่เยอะเท่าไหร่ก็ครับตามมาตรฐานอยู่ครับผม
แล้ววันหนึ่งนี้ต้องรีดกี่ครั้งคะสองครั้ง
สองครั้งครับก็คือช่วงเช้าตอนประมาณตี
อา
5แล้วก็ช่วงบ่ายประมาณ3 โมงครับ
อืมค่ะพี่กิตคะถ้ารีดนมวัวเสร็จแล้วอะค่ะนมวัวนี้เขาจะไปทำอะไรต่อคะ
ก็คือเราจะเก็บลงถังเก็บนะครับผมเสร็จปุ๊บก็เราก็จะไปส่งที่สหกรณ์
อืม
โคนมครับผม
ค่ะอ๋อที่นี่มีสหกรณ์รับซื้อด้วย
ใช่ครับสหกรณ์โคนมแม่ออนครับ
ค่ะอ๋อค่ะสุดท้ายนะคะก็อยากจะให้พี่กิตเนี่ยฝากอะไรถึงคนที่สนใจอยากจะเลี้ยงวัวแบบนี้บ้างอะค่ะ
ครับ ครับขั้นแรกคือการศึกษาครับ
ค่ะ
ศึกษา ให้ดีก่อนที่จะลงมือเลี้ยงวัวนมเพราะวัวนมเป็นสัตว์ที่เปราะบางอย่างที่บอกไว้สองต้องมีใจที่รักมาก สามความขยันอดทน แล้วก็คือต้องอยู่กับเขาตลอดเวลานะครับ
อืมต้องดูแลต้องใส่ใจ
ก็ใช่ต้องใส่ใจครับเพราะว่าวัวนมเป็นสัตว์ที่เปราะบาง
ค่ะ แล้วแบบมีความสุขในการทำด้วย
ใช่ก็คือ เราทุกอย่างถ้าเราเกิด จากความสุขภายในนะครับทุกอย่างมันก็จะ รันไปด้วยของมันโดยอัตโนมัติ ก็อย่างของฟาร์มเราก็คือความสุขและรอยยิ้มที่เราสร้างขึ้นมาครับ
อืม อาความสุขและรอยยิ้มนะคะสโลแกนของ
ใช่ครับ วินมิลฟาร์ม
Windmill Farm นั่นเองนะคะค่ะพี่กิตคะเอ๊ะเมื่อกี้เก๋เห็นว่าที่นี่จะเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ เป็นท่องเที่ยวเชิญเรียนรู้ครับแล้วก็เราเนี่ยได้เป็นจุดเช็คอิน
อา
ที่ 11 ของอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ว้าวถ้าใครสนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องติดต่อช่องทางไหนบ้างคะ
ก็ติดต่อผ่านเฟซบุ๊กวินมิลฟาร์มได้เลยนะครับหรือ inbox เข้ามาสอบถามได้ยินดีต้อนรับทุกคนเสมอครับ
นี่ค่ะเดี๋ยวยังไงก็ ขอเดี๋ยวพี่กิตคะ
ครับ
มีเบอร์โทรติดต่อไหมคะ
ครับ081ครับ441 9464 092 583 5353ครับ
นี่ค่ะติด
ติดต่อมาได้ตลอดครับผม
พร้อมที่จะให้ความรู้กับทุกท่านที่สนใจใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับเรื่องวัวนม
อืม ขอบคุณพี่กฤษมากๆนะคะวันนี้ค่ะสนุกมากค่ะได้เรียนรู้ในการรีดนมวัวแล้วก็ให้คำแนะนำดีๆเยอะแยะมากมายเลยค่ะก็
ครับ ครับผม
ฝากไว้นะคะกับ
วินมิลฟาร์ม
วินมิลฟาร์มนะคะอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะขอบคุณทุกๆคนนะคะสำหรับการติดตามขอบคุณล่วงหน้าไว้เลยนะคะคลิปหน้าเนี่ยเก๋จะพาไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยฝากติดตามด้วยนะสำหรับวันนี้ค่ะบ๊ายบายค่ะ
ครับสวัสดีครับ